สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการนะครับที่นี่เป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับวันศุกร์นี้นะครับอยู่กับผมพรพิทักษ์ยุรรัตน์นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการ เราจะมาเจอกันนะครับ ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์นะครับแล้วก็มีงานสำคัญสำคัญของทางจังหวัดนะครับที่จะนำมาบอกกล่าวนะครับให้กับคุณผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการได้รับทราบกันด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆของทางจังหวัดนะครับรวมไปถึงนโยบายสำคัญสำคัญของทางรัฐบาลนะครับ ช่องทางของการติดตามรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับหลากหลายช่องทางนะครับทางโซเชียลมีเดียต่างๆทางวิทยุชุมชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังทางสาครเคเบิลช่อง 12 ทางเพจ Facebook สาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับก็ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับ วันนี้นะครับเรื่องแรกเราไปดูเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ เขาว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลนะครับซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการของเรานะฮะได้มีการจัดกิจกรรม Kick Off นะครับในการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์นะครับในเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับและก็อสมนะครับเป็นการลดโรค NCD จังหวัดสมุทรปราการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ครับ การฉีดวัคซีนก็เป็นการยกระดับนะครับสาธารณสุขไทยและก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพในทุกมิติที่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีสมุทรปราการ โดยภายในงานยังมีกิจกรรมนะครับการมอบชุดอุปกรณ์การทำงานให้กับตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.เพื่อนำไปใช้ปฏิบัติงานลดโรค NCD กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลในการสานต่อนโยบายการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัส HPV เพื่อเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนลดอัตราการป่วยการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกในอนาคต รวมไปถึงนะครับได้มีการขยาย การให้บริการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์จำนวน 1 เข็มนะครับให้กับกลุ่มเป้าหมายหญิงอายุ 11-20 ปีที่ยังไม่เคยมีประวัติการรับวัคซีน โดยมีเป้าหมายให้กับหญิงไทยอายุ 11-20 ปีทั่วประเทศนะครับได้รับวัคซีน HPV ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคน ภายในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 สำหรับจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีกลุ่มเป้าหมายเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2567 นะครับ เข้ารับการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์จำนวน 200 คน นอกจากนี้ทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับเห็นความสำคัญตามนโยบายของคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD นะครับ ด้วยกลไกอสม.เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นแกนนำสุขภาพของชุมชนช่วยส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรคเชิงรุกให้ความรู้ประชาชนนะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่สามารถลดการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษารวมทั้งนะครับการคำนวณการกินคาร์โบไฮเดรตต่อวันโดยมีการมอบชุดอุปกรณ์การปฏิบัติงานอสม.เช่นนะครับเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเครื่องวัดความดันโลหิตเครื่องวัดความเค็มในการดำเนินการตรวจคัดกรอง และการป้องกันการลดโรค NCD นะครับให้กับทางอสม.ในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภายใต้นโยบายคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพครับ การนำเอาต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวชุมชน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับร่วมกับทางวัดปานประสิทธารามได้มีการเปิดแหล่งเรียนรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านปีกกาครับ งานนี้ก็เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้มรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายสุภมิตรชินศรีเป็นประธานในพิธีเปิดแหล่งเรียนรู้ดังกล่าว ก่อนจะทำพิธีเปิดแหล่งเรียนรู้ดังกล่าวนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็ได้นำข้าราชการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวตักบาตรพระทางน้ำที่บริเวณตลาดน้ำปีกาวัดปานประสิทธารามตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ ซึ่งทางวัดปานประสิทธารามและชุมชนบ้านปีกาได้ร่วมกันฟื้นฟูประเพณีดังกล่าวนะครับเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยส่งเสริมให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับประชาชนได้เข้าวัดทำความดีลดละเลิกอบายมุขเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองครอบครัวและก็สังคม รวมทั้งก็ยังเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่สืบต่อไป กระทรวงวัฒนธรรมนะครับขับเคลื่อนนโยบายของทางรัฐบาลในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์นะครับด้วยมิติทางวัฒนธรรมมุ่งสู่เศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน โดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในระดับชุมชนสนับสนุนนะครับชุมชนให้มีศักยภาพและมีความพร้อมทางด้านการท่องเที่ยวเกิดการสร้างงานสร้างรายได้พร้อมกับสร้างอาชีพนะครับแล้วก็ยังรักษาวิถีชีวิตที่ดีงามศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่าให้ดำรงอยู่สืบต่อไป สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับทางวัดปานประสิทธาราม ตลาดน้ำปีกาชุมชนบ้านปีกาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้มรดกทางปัญญาทางวัฒนธรรมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนตลอดจนนะครับการต่อยอดให้คนในชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ ครับในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับไปดูวิธีการป้องกันนะครับตนเองจากโรคไข้เลือดออกนะฮะโดยเฉพาะยุงลายนะฮะเป็นสาเหตุสำคัญเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการต่อครับ
โอ๊ยปวดหัวจัง ปวดข้อจังเลย
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้าย โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ถึงกำจัดด้วยวิธีการฉีดพ่น
ก็เกิดขึ้นใหม่ได้ ให้ใครมา
แบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลาย ภาครัฐ ชุมชน ประชาชนต้องร่วมมือกัน ใช้มาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรค เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้ง ทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรระบาด ไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชารัฐร่วมใจพิชิตลูกน้ำ โหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลาย ใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลาย หยุดลูกน้ำยุงลาย เริ่มได้ที่บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อนะครับไปดูสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับจัดพิธีมอบรถนั่งวิวแชร์นะครับโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน 72,000 ชุดนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นะครับโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ที่ตำบลบางกระสอบอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ ซึ่งงานนี้นะครับก็มีคนพิการเข้ารับกายอุปกรณ์นะครับจำนวน 186 ราย และที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับก็มีคนพิการเข้ารับ มอบกายอุปกรณ์อีกจำนวน 28 ราย เพื่อให้คนพิการได้มีกายอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือความพิการ สามารถเป็นเครื่องมือใช้นะครับในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน หรือใช้ประกอบในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพได้ รวมไปถึงนะครับการออกสู่สังคม โดยไม่เป็นภาระพึ่งพาและก็พึ่งพิงของบุคคลอื่น ซึ่งงานนี้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายประทีป ณ ทีทวีวัฒน์เป็นประธานในพิธีมอบ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการจัดทำดำเนินโครงการนะครับจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน 72,000 ชุด เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ โดยมอบให้กับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการประสานภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรคนพิการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้ดำเนินการสำรวจความต้องการกายอุปกรณ์สำหรับการช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็มีกายอุปกรณ์นะครับจำนวน 3 ประเภท ได้แก่นะครับ รถเข็นนั่งวีลแชร์ รถ3ล้อชนิดมือโยก และก็ไม้เท้าขาว ทางนี้ก็มีคนพิการนะครับในจังหวัดสมุทรปราการ ยื่นความประสงค์ขอรับกายอุปกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 1,231 ราย แบ่งออกเป็นนะครับ รถเข็นนั่งวีลแชร์จำนวน 1,013 ราย รถ3ล้อชนิดมือโยกจำนวน 94 รายนะครับ และไม้เท้าขาวนะครับจำนวน 124 ราย โดยที่ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้มีการสนับสนุนกายอุปกรณ์ให้กับทางจังหวัดสมุทรปราการมาแล้วจำนวน 388 ชุดครับ ครับยังอยู่เรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตของคนพิการในพื้นที่ของสมุทรปราการของเรานะครับ โดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็มีการจัดงานวันคนพิการสากล จังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2567 นะครับ ส่งเสริมการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคตที่ครอบคลุมและก็ยั่งยืนต่อไปครับ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่สวนสุขภาพลัดโพตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ ภายในงานก็จะมีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับคนพิการดีเด่น ด้านการประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิต มอบกายอุปกรณ์ชนิด รถเข็นนั่งวีลแชร์ให้กับผู้พิการ การจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนพิการ การแสดงความสามารถของคนพิการด้วยนะครับ องค์การสหประชาชาติได้มีการประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากลเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันที่สมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ รับรองแผนปฏิบัติการโลกว่าด้วยเรื่องคนพิการและเชิญชวนให้ ประเทศสมาชิกนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้คนพิการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมมีโอกาสได้แสดงศักยภาพให้สังคมประจักษ์ซึ่งก็จะทำให้สังคมเกิดเจตนคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการและความพิการ ให้การยอมรับคนพิการนะครับในฐานะที่เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม ในส่วนกลางระดับประเทศนะครับได้มีการจัดงานวันคนพิการไปแล้วในห้วงเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา และได้ขอความร่วมมือกับจังหวัดในส่วนภูมิภาคดำเนินการจัดกิจกรรมในระหว่างห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ทางด้านประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายสิงห์คำมณีจันทร์สุขได้กล่าวว่า ขอให้รัฐบาลภาคเอกชนและองค์กรด้านคนพิการร่วมกันผลักดันนโยบายด้านคนพิการให้เป็นกลไกที่จะส่งเสริมพลังให้คนพิการและองค์กรด้านคนพิการเข้มแข็งขึ้น พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้คนพิการสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆได้จริงรวมไปถึงนะครับ ให้หน่วยงานต่างๆมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการในพื้นที่สาธารณะและส่งเสริมการจ้างคนพิการให้คนพิการมีงานทำมีรายได้เลี้ยงตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาและพึ่งพิงบุคคลอื่นซึ่งการสานพลังความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะทำให้ประเทศไทยนะครับบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและก็สังคมแห่งความเสมอภาคไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ ครับฝุ่นละออง PM 2.5 ก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญในระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศอยู่นะครับในตอนนี้นะครับยังไงก็ต้องมีวิธีการป้องกันตนเองจากฝุ่นละออง PM 2.5 หรือว่าฝุ่นที่มีความเล็กนะฮะแต่ว่าร้ายอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายกับรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันครับ
PM 2.5 มีขนาดเล็กมาก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สามารถล่องลอยและปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศได้นาน เมื่อสูดดมเข้าไป สามารถผ่านเข้าไปยังถุงลมปอด หลอดเลือด และส่วนต่างๆของร่างกาย ปกติแล้วร่างกายก็มีกลไกปกป้อง นอกจากได้รับปริมาณมากเกินไป เกินกว่าความสามารถของร่างกายที่จะทำลายได้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ได้เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่ และพื้นที่ที่ค่าเกินมาตรฐานก็ไม่ได้ค่าสูงตลอดเวลา กลุ่มเสี่ยง ได้แก่ ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ เด็กเล็ก ผู้ป่วยด้วยโรคประจำตัว เช่น โรคระบบทางเดินหายใจ หอบหืด ภูมิแพ้ โรคหัวใจ เป็นต้น ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐาน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้สวมหน้ากากป้องกัน งดออกกำลังกายนอกบ้านหรือกลางแจ้ง กลุ่มอาชีพเสี่ยงได้แก่ ตำรวจจราจร แม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์ คนงานก่อสร้าง เป็นต้น ให้สวมหน้ากากป้องกันและลดระยะเวลาในการสัมผัส โดยเฉพาะในช่วงเช้าตรู่และช่วงที่กรมควบคุมมลพิษเตือนระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่เกินมาตรฐาน เปลี่ยนหน้ากากป้องกันทุกวัน หรือเมื่อรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เมื่อกลับบ้านควรอาบน้ำ สระผม และเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที การลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในบ้าน เช่น งดการสูบบุหรี่ งดการใช้เตาถ่าน งดการใช้สเปรย์ฉีดพ่นในบ้าน งดการจุดธูปเทียนในบ้าน งดการทำอาหารปิ้งย่างในบ้าน งดการทำความสะอาดบ้านด้วยไม้กวาด เป็นต้น ให้ทำความสะอาดบ้านของใช้ภายในบ้านโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาด หลีกเลี่ยงการใช้ไม้กวาดทำความสะอาดเพราะจะทำให้ฝุ่นกระจายมากยิ่งขึ้น การลดฝุ่นละอองขนาดเล็กนอกบ้าน เช่น ไม่เผาขยะ ไม่เผาป่า ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ เป็นต้น สังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจมีเสียงวีด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คลื่นไส้ เมื่อยล้าผิดปกติ หรือวิงเวียนศีรษะ ให้รีบไปพบแพทย์
กลับเข้ามาสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราจะไปดูเรื่องของ PM 2.5 ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับซึ่งเล็กแต่ร้ายนะฮะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายพื้นที่นะสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการเผาป่านะครับแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมที่ทำการเผานี้นะครับโดยที่ทางจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์หรือว่า Kick Off นะครับในการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับโดยหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรานะครับงานนี้ก็จัดขึ้นที่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ โดยการจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้เข้าร่วมกิจกรรมทำการฉีดพ่นละอองน้ำสร้างความชุ่มชื้นในอากาศแล้วก็ล้างทำความสะอาดถนนลดการสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 ในอากาศนะครับเพื่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งตรวจพบปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยของพี่น้องประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการตามนโยบายของทางรัฐบาลในการดำเนินการป้องกันนะครับแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการก็โดยให้ทุกภาคส่วนนะครับร่วมปฏิบัติการยกระดับมาตรการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะหรือว่า PM 2.5 อย่างเข้มข้นจริงจังในทุกมิติ มีการบูรณาการความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานต่างๆในการที่จะระดมสภาพกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลสาธารณภัยและทรัพยากรนะครับให้พร้อมสนับสนุนเพื่อแก้ไขปัญหาในหลายพื้นที่อย่างทันท่วงที โดยได้มีการกำหนดนะครับให้มีกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์หรือว่า Kick Off ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราขึ้นนะครับสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการที่จะรณรงค์ห้ามเผาทุกพื้นที่เพื่อเป็นการลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 พร้อมทั้งนะครับสร้างการรับรู้แก่ประชาชนในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ป้องกันตนเองจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับอาทิเด็กเล็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจครับ ครับก็ต้องช่วยกันนะครับสำหรับฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับจากหลากหลายสาเหตุนะฮะในพื้นที่ของสมุทรปราการของเรานะครับไม่ใช่แต่จะเป็นในส่วนของฝุ่นละอองอย่างเดียวนะครับควันไฟนะครับควันรถยนต์นะครับเรื่องของควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับล้วนก่อให้เกิดปัญหาของฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ทั้งนั้นเลยนะฮะฝากไว้ด้วยทั้งหมดก็เป็นภาพรวมของรายการทุกสุขแอดสมุทรปราการประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ในวันนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามรับชมรีรันได้ทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทางวิทยุชุมชนในพื้นที่ทางสาครเคเบิลช่อง 12 ทางเพจ Facebook สาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งอำนวยการผลิตโดยคุณบุญเลิศชัยกิตนานนท์นะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการและก็บิ๊กบอสวชิระเจริญสาครนะครับสาครเคเบิลนะครับร่วมกันผลิตรายการนี้ขึ้นมานะครับ ก็นะฮะมีคำถามนะครับมีเรื่องอยากจะแจ้งให้ทางรายการนะครับอยากจะแจ้งนะครับเรื่องของปัญหานะฮะอะไรตรงไหนนะครับสามารถที่จะส่งข้อความกันเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางที่ท่านติดตามรับชมรับฟังอยู่ในนี้นะครับแล้วก็โทรศัพท์สอบถามได้นะครับที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการฝากข้อความทางทีมงานก็จะนำเอาข้อความของท่านนะครับที่ฝากเอาไว้นี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีคำถามมีสิ่งไหนที่พอที่จะช่วยกันพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับให้เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาการนำเสนอรายการทุกสุขแอสมุทรปราการลงเพียงเท่านี้นะครับผมพรพิทักษ์และก็ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนรับชมรายการทุกสุขแอสมุทรปราการได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ